เกือบ10 ปีแล้วในการสร้างแพภูเขาลอยน้ำในเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชล ที่รายล้อมไปด้วยธรรมชาติสีเขียวขจี ท่ามกลางสายหมอกและภูเขา
ในส่วนของแพภูเขาลอยน้ำ ตั้งอยู่ในเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชล เป็นเขื่อนที่สร้างขึ้นตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เดิมชื่อว่าเขื่อนแม่งัด ตั้งอยู่บนลำน้ำแม่งัด สาขาแม่น้ำปิง ตำบลช่อแล อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ และอยู่ในเขตการดูแลของอุทยานแห่งชาติศรีลานนา น้ำในเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชลส่วนใหญ่เป็นน้ำที่ใช้ในจังหวัดเชียงใหม่สำหรับอุปโภค และส่วนหนึ่งก็เป็นการเกษตร
ครับสำหรับแพภูเขาลอยน้ำเราก็เริ่มก่อสร้างตั้งแต่ปีพ.ศ. 2553 นะครับ ก็ใช้เวลาก่อสร้างประมาณสัก 2 ปีนะครับ เริ่มเปิดบริการตั้งแต่ปี 2555 นะครับ เริ่มตั้งแต่ แพหนึ่งหลังนะครับ ซึ่งตอนนั้นก็ได้เช่าซื้อกับชาวบ้านมาหนึ่งหลังนะครับ ก็เป็นแพเดิมๆของชาวบ้าน แล้วเราก็มาปรับปรุงนะครับ ก็ให้เป็นแพบริการ เราก็จัดการบริการออกแบบสถานที่พักบริการก็ ให้ถือว่าเป็นบริการดีในระดับหนึ่ง ซึ่งลูกค้ามาแล้วก็ประทับใจนะครับ หลังจากนั้นเราก็ขยับขยายเป็นหลังที่ 2 หลังที่ 3 นะครับ สักระยะหนึ่งเนี่ยทางอุทยานเขาก็มีการจัดระเบียบนะครับ จัดระเบียบนี่หมายถึงว่า จำกัดจำนวนแพ ออกระเบียบในการบริการออกระเบียบเรื่องสิ่งแวดล้อมนะฮะระเบียบต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นไปตามระเบียบของกรมนะครับ ซึ่งผู้ประกอบการแพเองเนี่ย ก็ได้ปฏิบัติตามกฎนะครับ ทางอุทยานก็ได้ มองเห็นว่าพวกเรา ต้องอยู่ในระเบียบของกรมก็เลยจัดให้พวกเรา เหมือนกับเช่าพื้นที่กับกรมอุทยานอย่างถูกต้องนะครับ แล้วก็ปฏิบัติตามกฎของอุทยานนะครับ
แพภูเขาลอยน้ำเป็นที่โด่งดังและขนานนามว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอันดับต้นๆของจังหวัดเชียงใหม่ ที่แตกต่างจากแพอื่นๆ ด้วยดีไซน์สุดหรู เน้นความสะดวกสบาย ด้วยเรือส่วนตัวของทางแพ การบริการที่น่าประทับใจ บรรยากาศที่แสนจะพิเศษ เรียกได้ว่าเป็นมัลดีฟส์ของประเทศไทยก็ว่าได้ แต่เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 ได้มีคำสั่งจากกรมอุทยานแห่งชาติ ว่าให้มีการสั่งปิดอุทยานและเรือนแพทุกหลังไม่ให้มีการรับลูกค้า เป็นมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อย่างเข้มงวด ส่งผลทำให้แพภูเขาลอยน้ำ รวมถึงแพอื่นๆ และทุกอาชีพที่เกี่ยวข้องที่ได้พึ่งพิงจากแหล่งท่องเที่ยวนี้ ได้รับผลกระทบในช่วงขณะ
ค่ะก็ผลกระทบของโควิดรอบที่ 3 นะคะ ก็ทางรีสอร์ทของเราก็ได้รับความกระทบเยอะมากเหมือนกันค่ะ ก็คือ 1 ทำให้ลูกค้าลดน้อยลงเลยนะคะ แล้วก็ 2 ก็หลังจากนั้นก็คือทางราชการสั่งให้เราหยุดนะคะ ส่วนทางพนักงานก็ต้องออกไปหางานทำข้างนอกนะคะ ก็จะเป็นแบบพาร์ทไทม์ชั่วคราวเนี่ยค่ะ ระหว่างที่รอให้ทางราชการแจ้งเปิดอีกทีค่ะ
ผมเป็นชาวบ้านแถวนี้ มีอาชีพรับจ้างขับเรือ เรือคิว บ้างแต่ก่อนได้รอบละ400แต่ตอนนี้ได้รอบละ600บางครั้งก็ได้ทิปลูกค้าก็ฮื้ออยู่ประมาณเที่ยวละ10 บาท20 บาทบ้าง บางครั้งก็ได้เป็นร้อย ก็ช่วงนี้โควิดมาก็บ่ได้วิ่งเรือเลยครับ ลูกค้าก็หายหมดเลย ทางอุทยานเปิ้นก็ปิด ก็เดือดร้อนพอสมควร เพราะว่าก็มีภาระหนี้สินต้องใช้ต้องจ่ายอยู่เหมือนกัน แต่ว่าบ่มีได้รายได้เลย หาปลาก็ได้พ่องน้อยๆ แต่ก็พอประทังชีวิตไปได้อยู่ แต่ก็ภาระหนี้สินก็มีเยอะ
ซึ่งในขณะนี้ยังไม่มีนโยบายจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อนุญาตให้มีการเปิดดำเนินกิจการแต่อย่างใด
จากที่อุทยานนะครับ ที่ว่าภาคส่วนนะครับ หน่วยงานของอุทยานหรือว่า กรมอุทยานนะครับ มีคำสั่งให้ อุทยานได้ปิดแหล่งท่องเที่ยวในเขตอุทยานนะครับ ซึ่ง มี โรคโควิดนะครับ ระบาดแพร่เชื้อไป หลายพื้นที่นะครับ ทางกรมอุทยานก็ได้ออกมาตรการคุมเข้มนะครับ ห้ามหรือว่า ปิด หรือว่าชะลอการเข้ามาเที่ยวในเขตอุทยาน คือห้ามนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวนะครับ ในตรงนี้ ครับ
และท้ายที่สุดนี้เราหวังให้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ดีขึ้นในเร็ววัน เพื่อทุกชีวิตที่อาศัยและพึ่งพิงแหล่งธรรมชาตินี้ได้กลับมามีชีวิต ปกติตามเดิม